นี่เท่าไหร่คะ
มี50 บาท50 บาท80 บาท70 บาท60 บาท20ค่ะพี่ อันนี้100เดียว อันนี้ 60 บาท
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้150 บาท
เดือน
โควิดโอ้ยโควิดปลาหมึกโลละ100เดียว
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ มหาชัยนะครับ
มาหาทุเรียนกิน
ไม่ใช่แล้ว จะมาดู มหาชัย หลังจากประกาศยกเลิกเคอร์ฟิว ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้อากาศดีนะครับ ตอนนี้ ประมาณ
8:30
8:30แล้ว ไม่ใช่ 8:30เลย น่าจะเกือบ 9 โมงแล้ว ดูบริเวณรอบๆครับ ลมโชยพัดเย็นสบาย ฝั่งท่าฉลอมครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะครับ
ช่วงนู้นที่เรา
ท่าเรือข้ามฟากไปฝั่งท่าฉลอม
เราจะมาตามหา เจ้าทะเล ใครชนะ
มีจุดคัดกรองด้วยครับ ก่อนจะเข้าตลาด
เนี่ย3 โล 100
เหงือกปลาเขาขายได้ด้วยเหรอ
ทำไม
กุ้งไหมจ๊ะมาไหมจ๊ะสดๆเป็นๆเลยค่ะ
ก็โอ้ย กุ้ง ยังดีดอยู่เลย ติ๊ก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 เลยเหรอ
อันนี้น่าจะกุ้งเลี้ยง หอยนางรมเนี่ย หอยนางรม
ดูก็ ไม่คึกคักเท่าไหร่นะ
เขาก็บอกแล้วว่า นี่180เลย
แชบ๊วย270ลอดช่องวัดเจ็ด
<laughs> มาอะไร
เอา
นี่ดีกว่า4 กระปุกร้อย
หอยนางรม4 กระปุกร้อย
เข้ามาดูได้พี่สี่ถ้วยร้อยสองถุงร้อย
เอ๊ะนี่ขึ้นเยอะเนาะ หอยลายขึ้นเยอะเนาะ
กระพง120กระพง
โลนะ
โลไง อันนี้ปลาอะไรตัวเบลอตัวละ180
สดใหญ่ๆกันเลยจ้า
หน่อไม้เปล่า หน่อไม้สีทอง น้ำดอกไม้ นี่ไงกระบอกแกงส้ม เขาก็แกงได้
ต้มส้มอันนี้ก็อร่อย
อะไร นี่กระบอกไข่ อินทรีสด
ซื้ออยู่
โอ้ดูดิ
อันนี้แหละที่ใส่แกงส้มเนี่ย
ไข่ปลาริวกิวใหญ่มากเลย แกงส้มต้มยำชูชี ปลาทูเรือ โลละ200ฮะ อ๋อ ก็ได้นะ โลละ50ปูม้าน้อย
ไปทางไหนกัน
รางรถไฟเหรอ นี่น้ำตาล
มีอยู่ใน
ไม่ตื่นสายอ่ะ ตื่นสายอ่ะ
ช่าง
แล้วกุ้งมีแพรไม่มี
สลิมวัดเจด วัดช่องดู เป็นปึกเป็นปึก มันมีสลิมด้วย สถานีรถไฟมหาชัย ตลาดข้าง หลังทางรถไฟเหรอ เป็นตลาดสดนะ จะเดี๋ยววะ
หรือซื้อไก่ไปเลย แป๊บเดียวถึงบ้านคงไม่เป็นไรหรอกหรือเราจะไปดูตรงนู้นก่อน ค่อยย้อน
ก็ได้เดี๋ยวไปดูทางนั้นก่อนกัน ใต้หกเพียงกุนเชียงหมูหยองหมูแผ่นหมูสวรรค์
ดูก่อนจะซื้อร้านไหน
ปลาหมึกสามรส140 280เดี๋ยวมาลองเดี๋ยวมาลอง น่าจะโดนลอดช่องนะ <laughs> ครับ
ทอดมันเหรอ
เออถุงละ40 บาท
ทำเอง น้ำพริกเผามีแล้ว อันนั้นก็ถุงละ20
เอออาจจะคนละสายก็ได้ เอ้ยวันนั้นเรามาเหมือนของมันขายเยอะกว่านี้ปะ
ใช่มันอยู่ข้างทาง
เออ เออมะนาว30นี้
ทำอะไรหรือเปล่าพี่เวีย
ฮะ อันนี้เจียรางมั้ง
เขาเก็บกันแล้วเหรอเนี่ยเพราะว่า
ใส่อะไรมากตรงนี้เปล่าของ
เหมือนของขายน้อยลงจริง
เพิ่งเคย
จากวันนู้น วันนู้นที่เรามาเต็มเลย เต็มรางเลย นี่เจียรางเหรอรางคดเหรอ ไอพี่สนใจแล้วเนี่ย มันเหมือน หน้าตาเหมือนรถสิบล้อโบราณอ่ะดูดิ
เกาหลังเกาหลัง สั้นยาวได้ครับอันนี้20 บาท20 บาท
เหมือนนะเหมือนรถสิบล้อ แดงถุงละ10 บาท มันไปเผาไหมโห25 บาท
ยังงงคำว่าตรงนี้เขาอะ
ฮะ
โลใช่ไหม หรืออะไร
ไม่รู้ดิ
มาแล้ว
ขับเข้าไปนี่เส้นสีแดงอยู่นี่
ตอนที่เขาเก็บเพราะว่าน่าจะรถไฟมา เรามารถไฟ รถไฟมาจากโรงเรียนใหญ่
ลูกเหลียงเหรอ ลูกเหนียงอะไรนะลูกเนียงหรือลูกเหลียง เนี่ยกำแล้ว10มันก็น่าจะกำ
กำไม่เท่ากันนะ
อืม
ผมว่าโลมากกว่า
ถามเลยอันนี้ขายไง โลฮะ นี่ไงตัวผู้เอาไปยำเปล่า อะไร อ่ะ อันนี้ลูกอะไรครับ เนียงใช่ไหม นี่ไงมะนาวเหลือง20 บาท
ถุงเท่าไหร่คะ มันหวานหรือมันเปรี้ยวเนี่ย
จะบ้าเหรอมะขามเปียกหวานมีด้วยเหรอ พูดเป็นเล่น
นี่มะขามหวานไง
ขามหวานใครเขาทำมะขามเปียกกันแกก็ว่าไป
เอาไหนดีเอาสีไหนเนี่ย
กระเทียมแต่นี้มีแต่กระเทียมใหญ่เนาะ
เทียมเล็กโอ้ซื้อมัน
หอม
ผักที่อะไรปลูกอีสาน
ผักแพรว โอ้ ใหญ่มากเลยยะนาง ไปเบลเลอร์เลย ฮะ อยากรู้ป่ะล่ะ อยากรู้เอาไปลอง ฟักทองขายไงครับ
35จ้า
ดูยังไงอะไรมันแก่กว่ากัน ไปลองก็ได้ประชา
ปวดเหรอ
ฮะ บวชก็ไม่ยากหรอกไม่ได้ตั้งกอง
พี่ลูกนี้ก็สวย
พามพาม
เนื้อดีเนื้อดี ใหญ่ไปไหม
ฮะ
ใหญ่ไปไหม
ใหญ่ไม่กลัว ให้มันแก่จริงก็พอ โอเคเอาลองดูก็ได้ โลครึ่ง
8
โลแปด
3 บาท
นี่มะนาว
ยังมีอยู่พี่ซื้อไว้ ต้องออกเขียว
พริก10 บาทถุงใหญ่อยู่นะ มะละใหญ่มาก ฟันดำปีเลย พบแพทย์นะพบแพทย์ ฟันดำ เอ๊ะมะเขือเทศตำส้มตำ
อันนี้อะไรอ่ะ
หืม ถั่วแดงปะ กระเจี๊ยบ หน่อไม้โล35
พี่ได้เห็นไหมคะ
ฮะ
ผักชีโลละ220
อืม220ก็ถือว่าโอเคใช่ป่ะ
อันนี้เกรดมหาชัย ชุดใหญ่น่าจะ80เลย
ดูดิ
ชุดนี้เท่าไหร่คะ 180จ้ะ ถุงเล็ก70เอาถุงไหนพี่เล็ก
เออแล้วแต่แกเลยเอาที่พอกินอะ
งั้นถุงเล็กดีกว่า
ก็55อันนี้คือ
นี่ไงเราจะกลับแล้วไง
ใช่ไม่
คนนี้มันขายไม่แพงเนี่ย เขาซื้อไปฉันซื้อเขาประจำเลยนะ350ม้าลายอ่ะ
อืม แกงส้มหัวปลาริวกิว ลองปะ เนี่ย ไม่ต้องทำ
ปลาเราเนื้อนิ่มมากสวยด้วย
โอ้โอ้โอ้
อันนี้15อันนี้25
น่าจะดีอยู่นะ
อ่ะนี่ยกไปเลย เราคิดได้ไป4แถว เอาเหรียญ
อืมฮึอืมฮึ
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ500นะคะ
อุ้ย
ยึดกล้องเลย
อันนี้ต้องยก
อันนี้ขายเป็นแพ็คไหมครับหรือว่า
ลูกละ200 5 กระปุก100ค่ะ
ห้ากระปุกห้ากระปุก
รับเท่าไหร่ดีจ๊ะ
อ่ะห้ากระปุก
เอา5นะคะ
อันนี้เอาไว้
หอยตัวใหญ่แก่ใหม่วันไว้ได้3 วันในตู้เย็น
โอเค
โอ้ยขอถุงหน่อย ส่งมาที่กระมัง
พี่ว่าไม่ถึง3 วันหรอกเพราะว่าไอ้อ้วนแมนก็กลับมา
มันกลับมาจริง
ใส่น้ำแข็งไหมคะพี่
ใส่หน่อยก็ได้ค่ะ
ใช่ก็ได้ เดินไปถึงรถน่าจะละลายหมดแล้ว บรรยากาศอันแสนอบอุ่นเนี่ย โอ้แล้วมีผัก เขาเรียกว่าอะไรวะ
กระถิน
อืม แตงโมให้หลานเนาะ
แตงโมไหม โอ้ยพอมันกินทีไรมันกินหมดเลยนะ
เออกินทีละลูกอะ
มันกินหมดเลยนะมันกินแบบ
นี่ไงมะนาวลูกใหญ่
ด้านนู้น ปลาเก๋า
เก่าอะไรนะ
ปลาเก๋าเล็กเหรอ
เก่าเหลา
เกาเหลา
ลายสวยดี
เอาอะไรคะพี่ปลากระบอกไหมคะราคาตามป้ายเลยจ้า
กระบอกไข่ ก็บอกไข่เท่าไหร่
ห้ากระบอกไข่อยู่150จ้ะไข่เยอะเลยค่ะ
ต่างกันยังไงอะคะ
ถ้าแดงจะเป็นคองโคนสีฟ้าจะเป็นเคยค่ะ
ส่วนมากเขาไปตำน้ำพริกกะปิสีอะไร
ของโคน
คองโคน
สีฟ้าเหรอ
คองโคนสีมันจะสวย
สีฟ้าเหรอ
สีฟ้าก็จะ
สีนู่นนู่น
เอาสีแดงใช่ไหม หกเท่าไหร่คะ
60จ้า
กุนเชียงปลา
เอาสีสวยๆไม่เลยถามไอ้แขกดิ
อืม กุ้งเหรอ
เออ
หัวหมึกจืด ใสๆวัยรุ่นชอบ
อันนี้เหนียวเหรอ
ไม่ไปก่อนแล้วกันนะ
80
ฮัลโหลจ้า
โอ้ไม่ไหวแล้ว นิ้วกิ่วแล้ว
ซื้ออะไร
จะไปรู้แกเหรอ
มี50 บาท50 บาท80 บาท70 บาท60 บาท
ตัวใหญ่นี่เท่าไหร่คะป้า
ตัวใหญ่24
อันนี้เท่าไหร่นะ60
เนี่ยค่ะตัวเล็ก60อันนี้เนื้อเดียวกัน70 บาท
อันนี้70
หนักอ่ะ
ฮะ
นี่ได้ไหมไปทดก่อน
มันไหนดีพี่ สดใหม่จ้า อันนี้120ค่ะพี่ อันนี้100เดียว อันนี้60 บาท
ซื้ออย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้150 บาทค่ะ ไม้ใหญ่นะพี่จับไม้ทุกคนนะ สดใหม่เลยจ้า ไม่เหนียวไม่เค็มหมึกไม่แช่น้ำยาจ้า
อันนี้มันมีหนวด
มันจะมีหนวดแบบเนี้ยจ้ะ
อ๋อนี่ไม้หนึ่งเราก็ไปลองดู
เอานี้ดีกว่าป่ะ
เออ
อันนี้นะ
ไม้หนึ่ง
ใช่
เท่าไหร่คะ
120
อืมต้องลองก่อน
อันนี้จอดขายที่นี่ประจำป่ะพี่
หนูอะเหรอ
ใช่
จะอยู่แถวนี้กับแถวนู้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยู่ก็อยู่โซนนี้
เอาที่ว่าจันทร์อยู่โซนนั้นใช่อยู่โซนนี้แหละ
อืม
วันนี้ร้านน้อยก็เลยไม่ได้ไปทางนู้น
มันดูซบเซาขึ้นเยอะไหม
<laughs>
เนี่ย
เคยมาปกติมันจะคึกคักกว่านี้
ตอนนั้นหนูมาบ่ายยังคึกคักเลย
ใช่พี่แล้วช่วงนี้ปลาหมึกมันแพงไหมคะมันก็เลยหยุดไปมั่งอะไรไปมั่ง
อ๋อเหรอ ปลาหมึกแพงด้วยอ๋อแสดงว่าไม่ได้ออกเรือใช่ไหม
ใช่3 เดือนไงพี่หยุดเอา3 เดือน
ว่าเลยทุกทีหนูกินแค่ไม้ละ100ไม้เบ้อเร่อเลย
เออ <laughs> เดี๋ยวนี้มันไม่ได้
ทำไมว่าเดี๋ยว
<laughs>
<laughs> ยังว่าอยู่
ตอนนี้มันแพงเห็นไหมมีสองเจ้าเอง
อืม
ยังว่าอยู่ว่าเอ้ยทุกทีหนูกินไม้ละ100อันเบ้อเร่อเลยนะ
ตอนนี้เขาปิดเอา3 เดือนเนี่ยพี่เวลาเราไปซื้อหมึกปลาหมึกก็แพง
อ๋อ3 เดือน อ๋อแล้วเขาเปิดอ่าวเมื่อไหร่อะคะ
แพงไม่ใช่ว่าจะมีนะ เดือนนี้เดือนอะไรอ่ะ3 เดือนพี่นับไป3 เดือนอ่ะ
ปิดตั้งแต่ตอนไหนอะ
ปิดตั้งแต่เดือนต้นเดือนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ เพิ่งปิดด้วย
เพิ่งปิดต่ออีกเหรอ
ใช่
จากช่วงโควิด
แล้วตอนโควิดก็ปิดป่ะคะ
3 เดือน
โควิดโอ้ยโควิดปลาหมึกโลละ100เดียว
อ๋อ
กุ้งโล120ตัวเบลเลอร์เลยแม่ค้าโรงงานยังซื้อไปขายแบบบ้านนอกเลย
หนู หนูว่าหนูมาผิดจังหวะใช่ไหม
<laughs>
อ๋อแสดงว่าตรงช่วงโควิดยังไม่ได้ปิดอ่าวใช่ป่ะคะ
ไม่ปิดอ่าวปลาหมึกถูก แล้วก็
อืม
ปลาหมึกถูกเสร็จกุ้งก็ถูกพี่ 120ตัวเบลเลอร์เลย
ว่าเดี๋ยวหนูเห็นเขียวอุ้ยทำไมกุ้งแถวบ้านหนูว่าทำไมแถวบ้านหนูยังถูกกว่า
ถูกกว่าใช่ไหมพี่แต่มาตอนนี้สิ
เพราะหนูอยู่วงเวียนใหญ่ไงเพราะว่าเอ๊ะปกติมาถึงที่มันน่าจะ ถูกกว่านะ
<laughs> เพราะว่าตอนโควิดถูกเพราะอะไรรู้ไหมพี่เพราะว่าเขาส่งออกนอกไม่ได้แล้วร้านอาหารปิด
อืมเอาเสียดายมันติดโควิดนะพี่เล็ก
หืม
<laughs>
ที่ชวนออกมาแล้วไงบอกไม่มา
แต่ช่วงแม่ค้าโรงงานอ่ะช่วงปิดอ่ะเขาจะไปขายตามบ้านกันเลยเขาขายในออนไลน์
อืม
อ่า
หนูว่า
เมื่อก่อนมีหลายร้านที่เคยมาหมดหลายร้าน
ใช่หนูเคยซื้อตรงโน้นน่ะ ไม้เดียว100ยังบอกว่าโอ๊ยกิน100เดียวก็ยังคุ้มแล้วอ่ะหนวดเบลเลอร์เบลเลอร์เลย
<laughs> ใช่จ้ะ
มาผิดจังหวะอีกแล้วพี่เล็ก
พี่เจอ
โชคดีอีกแล้วเราอ่ะ หนูฟังเป็น43เป็นคน49หนูก็เอาเขา443ก็จะซื้อ
<laughs>
งานประเพณีเหรอ
ใช่จ้ะ
27
เดือนนี้จ้ะ
ถึงวันที่1เขามีอะไรมั่งอะครับพี่
กลางคืนเหรอคะ
ตอนนี้ ตอนนี้มีงิ้วอย่างเดียวเพราะว่าทุกปีก็จะมีแห่
อืม
ตอนนี้แห่เขาไม่มีละ เพราะว่า
มีขายของมีอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็ช่วงไม่ค้าแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ งานกลางวันกลางคืนเลย
เขาตอนนี้เขาไม่ให้มีอะไรเยอะ
กลางวัน อืมใช่ ยังไม่เปิดปกติเนาะ
ใช่ใช่ไว้เปิด
โอเคครับผม
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
มา
อืม อืมเขาใกล้เคียงกัน
นี่ใช่ไหม
อืม
ไม้ละ50 บาทค่ะ50
กินเอ็นแก้วใช่ไหม
เอ็นกินเอ็นอยากกินเอ็น
เลือกเอาเลยค่ะ
ไม่มีหมวดตอนนี้ป้า เห็นป้าไข่เขาจะมีหมวดอันนี้ก็50 บาทเหรอคะ
30ค่ะสองไม้50
อันนี้อะไรไข่ปลาหมึก
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อันนี้ของไหนของหนู
หืม
โอ้เรือนนี้เลย
70 บาท
อันนั้นไปแล้วไง
หืม เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้ค่ะ
เปลี่ยนอัน 70ไหม
อ่ะอันนี้ด้วยก็พอดีเลย
อ่ะ
โอ้ยกินปลาหมึกก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่เลส
200
200 บาทอะไร
200 บาท
เนี่ยพันหนึ่งหมวนพันกว่าบาทเนี่ยมาวันเนี้ย ไส้กรอกไม้เท่าไหร่อ่ะปะ
10 บาทค่ะ
อันนี้อะไร นี่เจ๊ติ๋มเจ๊ติ๋ม
ค่ะ หมึกย่างค่ะ
เจ๊ติ๋มปลาหมึกย่าง
ที่70 บาท80 บาท50 บาท50 บาท30 บาท 40
ไปกินน้ำ
อืม
หมึกไข่มันไม้เท่าไหร่ไข่ไม้ละ40ทาง50
เริ่มอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อันนี้แยกถุงให้นะแยกกัน
ค่ะ
ใช่ไหมปลาหมึกเขาดีกว่า เข้าใจแล้วทำไมถึง
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม หัวเหมือนเขียวเนาะ
สู้กันมันไม่ได้อะ
ใช่ แต่ปลาหมึกเขาโอเคกว่า
อืม
มัน เราเรียกว่ามันคนละอย่าง แต่เราจะรวม
อันนี้ น้ำจิ้มออกโอเค
บอกมาว่า
อันนี้ มันเป็นพริกสดพริกเขียว
ปลาหมึกอันนี้ร้านนี้โอเคกว่า
เหม็นเขียว
ใช่เห็นแล้ว ก็เหม็นเขียวแน่นอนเลย
น่าเป็นพริกอ่อน
ถามว่าใช้ได้ก็ใช้ได้ทั้งสองร้าน
อืม
แล้วแต่คนชอบน้ำจิ้ม ลองปลาหมึกเจ้าเดิมนะ อันนี้ปลาหมึกเขาจะนิ่มๆ
ตัวเล็กกว่ามั้ง มันไม่ได้ซื้อไซส์เดียวกัน
แล้วแต่ความชอบของคนกินน้ำจิ้มมากกว่า
อืม
เพราะว่า
อืมก็โอเค
ถ้าน้ำจิ้มเจ้านี้ถ้าออกเขียวๆมันก็จะเหม็นเขียวนิดนึง
แตกต่าง
ใช่ไหม
อืม
เอามาสองร้านรวมกัน
อืม
รู้สึก
ผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็ไม่น้อยอ่ะ
120กับ120 240มางวดนี้กินปลาหมึกแพงนะคะเขาจะปิดอ่าว
อืม
งวดนู้นเนี่ย100เท่าอันนี้เลย
วันนี้ปิดอ่าว อีก3 เดือน
ห้องมา ปลาหมึกแพง
เดือนอะไรปิดมิถุนากรกฎาสิงหา ปิดถึงเดือนสิงหา
ว่ามันเรือจอดกินเนาะ
ใช่
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ Subscribe เอ้ย นะคะ
อ้าว <laughs> จบซะงั้น โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ